大家好，我们来看田部เรามาดูหมวดที่นากันบ้างนะคะ เราจะสังเกตว่าที่นาของเขาในการวาดอ่ะ มันเกิดจากการที่เราปลูกต้นข้าวไว้ แล้วมันเป็นตารางตารางตารางแบบนี้นึกออกปะ ไอเป็นช่องช่องแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนมันให้มันมาเป็นในลักษณะแบบนี้แทนนะคะ ดังนั้น ตรงนี้เถียนนะคะ ก็เลยหมายถึงที่นา อ่ะ เรามาดูคำถัดมากัน อ้อ แปลว่าไร่ได้ด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้เรามาดูคำว่าหนานที่แปลว่าผู้ชาย คำนี้มีความสำคัญมากตรงที่ว่า เมื่อก่อนโค้ชเป็น เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เมื่อก่อน เมื่อก่อนเราซื้อเป็นคนหนึ่งที่ชอบเขียนแบบนี้ เขียนแบบลากลงมาเลยอะ เขียนในลักษณะอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วอะ เออ เขียนลากมาแบบเนี้ย เออ แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันไม่ใช่ มันคือเกิดจากการที่เราเอาเถียน มาบวกกับคำว่าลี่ แล้วกลายเป็นคำว่าหนาน ดังนั้นเวลาเราเขียนเนี่ยเราต้องเขียนหนานให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเติมคำว่าลี่ต่อท้าย แล้วค่อยอ่านมันว่าหนาน ลี่แปลว่าอะไรได้บ้าง ลี่คือ power ค่ะ power หรือพละกำลัง ส่วนเถียน เถียนคือที่นา อ่ะ พอเอาสองตัวนี้มารวมกันก็เลยหมายถึงผู้ชาย มันมีความหมายนะคะ เขามีเรื่องเล่าว่าสมัยก่อนผู้ชายจะต้องออกไปทำนาเนาะ ต้องออกไปทำนาไปขุดดินแล้วใช้พละกำลัง ดังนั้นผู้ชายก็เลยเปรียบเหมือนพละกำลังแล้วก็บวกกับตัวที่ดินนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาต้องไปปลูกนาปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเอาสองตัวนี้มารวมกันแล้วก็กลายเป็นคำว่าผู้ชาย ส่วนผู้หญิงเขียนยังไง ส่วนผู้หญิงเขียนอย่างนี้ค่ะ อันนี้เราจะอ่านมันว่าหนุ่ยที่แปลว่าผู้หญิง ตัวหนุ่ยผู้หญิงเกิดจากอะไรก็เกิดจากผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องอ่ะ อันนี้คือหน้าท้องเขาเนาะ แล้วก็กำลังก้าวเดินนะคะ อ่ะ ถ้ามองไม่ออกวาดรูปให้ดู ฟึบฟึบฟึบ ยิ้มหน่อย อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือท้องผู้หญิง อันนี้ผู้หญิงก้าวเดิน แล้วก็อันนี้คือมือของผู้หญิง ดังนั้นไอ้ตรงตัวหนุ่ยมันก็เลยเกิดจากตัวผู้หญิงท้องนั่นเอง อ่ะ คราวนี้ถัดมาค่ะ คำแรกคือคำว่าหนานจื่อฮั่น หนานจื่อฮั่น อันนี้ให้พวกเราแก้เสียงหน่อยนะคะ เป็นจื่อเสียงหนึ่ง หนานจื่อฮั่นแปลว่าชายชาตรี อ่า ก็คือชายทั้งแท่งอ่ะ คนที่แบบแมนๆนะคะ เขาก็จะบอกมาว่าหนานจื่อ ฮั่น ปู่เย่าคู หนานจื่อฮั่นปู่เย่าคู คำว่าปู่เย่าเมื่อมันอยู่ด้วยกันจะแปลว่าไม่ต้อง นะคะ จริงๆแล้วประโยคนี้เราจะแปลประมาณว่าชายชาตรี ต้อง ไม่ ร้องไห้ อืม ส่วนคำว่าผู้ชายนะคะ เราจะอ่านกันว่าหนานเหริน หนาน เหริน ก็จะหมายถึงผู้ชาย ถัดมา นักเรียนชายนะคะ นักเรียนชายเราจะอ่านกันว่าหนานเซิงชื่อเอิงเซิง หนานเซิงนะคะ เราจะแปลว่านักเรียนชาย โดยคำว่าเซิงตัวนี้นะคะ มันมาจากคำว่าเสวย เซิง เสวย เซิง เซิงเสียงหนึ่งนะ ก็คือนักเรียนชายนั่นเอง อืม อ่ะ ถัดมานะคะ คือคำว่าเจี้ย เจี้ยแปลว่าเขตแดนหรือว่าขอบเขต เจี้ยตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้บวกกับตัวนี้ นะคะ จะอ่านมันว่าเจี้ย แปลว่าเขตแดน หรือขอบเขต อืม คำนี้นะคะ มันมีที่มาคำเต็มของมันด้วยนะ คำว่าขอบเขตหรือว่าขอบ ไม่ใช่ขอบเขต เขตแดนหรือว่าขอบเขตนะคะ หรือหมายถึงพรมแดนก็ได้ ตรงนี้นะคะ จะมีภาษาจีนคือคำว่ากัวเจี้ย อ่า กัว แล้วก็เอาตัวเจี้ยตัวนี้มารวมกัน กัวแปลว่าประเทศนะคะ แปลว่าประเทศ กัวเจี้ยมารวมกันก็คือแบบ เขตแดนชายแดนของประเทศนั่นเอง ก็เป็นชายแดน พรมแดนก็คือกัวเจี้ย คราวนี้จะมีอีกคำหนึ่งที่เรามักจะเจอในคำว่าเจี้ยตรงนี้ก็คือคำว่าชื่อเจี้ย ชื่อเจี้ย อืม ชื่อเจี้ยแปลว่าโลกหรือ world นั่นเอง นะคะ เราจะใช้ประมาณนี้นะคะ ในหมวดของ เถียนที่นา โอเค